และในส่วนของใครที่ติดน้ำอัดลมนะคะ นี่แนะนำตัวนี้เลยค่ะรสโคลาค่ะเทไซรัปลงไปสองช้อนชานะคะแล้วตามด้วยโซดาเต็มแก้วพูดก็พูดเลยนะทุกคนขาเหมือนมากรสชาติคือเหมือนแล้วก็ชื่นใจสดชื่นสุดๆเนี่ยค่ะอย่างที่บอกถ้าใครติดน้ำอัดลมนะคะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้สบายใจมากไปดูรสชาไทยกันค่ะชาไทยมากแม่เฮ้ยเขาทำมาได้ยังไงทุกคนเขามีทั้งชาเขียวชาไทยนะคะแต่วันนี้แอเลือกชาไทยนะเอาดีๆคือเปิดขวดมานะคะกลิ่นชาเตะจมูกเลยแม่ถ้าชอบหวานน้อยนะคะก็ใส่สองช้อนนะคะแต่ถ้าชอบหวานมากนะคะก็เพิ่มไปอีกสองช้อนเป็นสี่ช้อนนะคะแล้วตามด้วยนมพร่องมันเนยส่วนผสมเขามีแค่นี้เลยทุกคนค่ะพอใส่เสร็จสับนะอร่อยเฉยค่ะและจะบอกว่าแค่มีไซรัปขวดนี้ติดบ้านเอาไว้นะคะการลดน้ำหนักของเราจะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไปทุกคนค่ะแปะพิกัดไว้ให้แล้วนะคะในตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือนะคะร้านมีให้เลือกหลายรสชาติมากใครที่ตั้งใจลดน้ำหนักอยู่นะคะสู้ๆนะแอดเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วแอดก็ทำอยู่เหมือนกันนะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ